ดูดวงชาวราศีธนูไม่เคยยอมใครสำเร็จด้วยตัวท่านเอง นะครับดวงชะตาของชาวราศีธนูตกตำแหน่งที่ดี เป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จท่านจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาตกลื่นเริงสังสรรค์มีคนเอาอกเอาใจประจบประแจงตัวท่านเป็นพิเศษเพราะว่าตัวท่านสำเร็จด้วยตัวท่านเอง ครับถ้าเป็นคนกล้าหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการแบบแผนของท่านได้วางแผนไว้หมดแล้ว ท่านทำอะไรจะลงล็อกไปหมดจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองชะตาชีวิตรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดา การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสที่จะมุ่งมั่นพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะผมเรื่องราวต่างๆที่เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเขาเรียกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเบื่อหน่ายกับคนรอบข้างคนอิจฉาคนที่ให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นอะไรกันนักหนา นะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านอย่าไปสนใจกับเรื่องราวต่างๆสิ่งเหล่านั้นท่านให้ไล่ลำเล่นระบำเพลงกองกันให้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ปัญหาต่างๆที่นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายจะต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงเพราะว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งลื่นเริงนะครับมีความสุขมีเงินมีทองแล้วไม่มีความสุขได้ยังไงนะผมถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาต้องขอพรจากทวยเทพอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้มันลายหายไปสิ้นนะผมคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนมันอิจฉาคนอย่างนี้อย่าไปคบกับมันนะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันนั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบนะผมนะดวงชะตาได้ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะถามเรื่องธุรกิจการงานการเงินจะได้เจอคู่ของที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาหรือเพื่อนร่วมหุ้นก็ได้นะมันเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย นะผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านแต่ว่าอะไรเลือกได้แค่เพียงหนึ่งเดียวจะมาเลือกสองอย่างไม่ได้จะมันมีภรรยาสองคนไม่ได้สามีสองคนไม่ได้นะผมเลือกได้อย่างเดียวไม่งั้นมันจะผิดพลาดทางเทคนิค นะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะทำให้ท่านชีวิตเปลี่ยนแปลงแปรผัน นะครับผมมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตกตำแหน่งหายพิเทศตำแหน่งตัวท่านนะครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองรวยเลยรวย นะผมเฮงเฮงเฮงปังปังปัง ประสบความสำเร็จเพราะว่าอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองมาแปลว่าโชคชะตาของท่านมีโอกาสทองเข้ามาไม่ขาดสายนะผมเข้ามาไม่หยุดเข้ามาไม่หยุดหย่อนนะผมในหัวมีแต่เงินคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าตกตำแหน่งขี้เหนียวขี้เหนียวขี้นก นะผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาอาจจะมีเรื่องแฮงแมนเกิดขึ้นนะครับตกตำแหน่งแฮงแมนก็คือตึงเครียด เครียดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นดวงทุกขลาภสาสวยลากหัวสวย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 แล้วก็พุ่งขึ้นนะหลักหวมครั้งเดียวเป็นเศรษฐีเงินล้านครับ The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาธงปักธงลงมาแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาปีศาจหมู่มารต้องปราบให้หมดไปสิ้น นะครับอย่าไปอยู่ใกล้นะครับใครอยู่ใกล้ปีศาจพังพินาศหมดทุกคนนะครับลูกหลานเหลนหลงพังพินาศหมดโอ้ยปีศาจอย่างนั้นไม่เอาอย่าไปอยู่ใกล้หลบหลีกซ่อนเร้นตามตามแบบกฎ justice นะครับผมตามแบบแบบกฎตุลาการกฎบ้านเมืองมีกฎโลกมนุษย์มีกฎโลกสวรรค์มีกฎวิญญาณก็มีตามตามกฎอยู่ตรงไหนก็ไปอยู่ของเขาอย่ามาอยู่กับเรา ครับผมม้าพยองยังมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาท่านต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จนะผมต้องฮึกเหิมนิดนึงนะผมเอมเมอรัลตกตำแหน่งตัวท่านนะผมตกตำแหน่งตัวท่านแปลว่าอะไรเป็นนักรบ ก็เข้ามาสิครับ ครับพร้อมที่จะต่อสู้ครับคนที่มาเหยียดย่ำนะครับทำให้ท่านดิ้นทุรนทุรายกับพื้นหนาวสั่นกับปัญหาต่างๆนะครับผมทนไม่ไหว นะผมมันเห็นท่านแล้วรู้สึก อิจฉาร้อนเผาทนไม่ไหวปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งประสบความสำเร็จแต่ทำไมเขาทำกับเราเราไม่ให้เราบ้างล่ะนะผมในเมื่อเขาไม่ให้เราเราก็จะไปให้เขาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะผมเพราะฉะนั้นเราต้องจิตใจเป็นผู้ประเสริฐไง นะน้ำเนื้อโลกนี้มันโหดร้ายไม่โหดโหดร้ายกับคนดีคนชั่วไม่โหดร้ายคนชั่วไม่โหดร้ายนะผมแต่คนดีมันโหดร้ายทำไมอ่ะเขาไม่เคยให้เราเลยเราต้องให้เขาหรือยังไง เพราะฉะนั้นในโชคชะตาตกตำแหน่งถ้วยทองก็ตัวเองนี่แหละเป็นเป็นที่พึ่งของตนให้ตัวเองไงครับ ซื้อของให้เจอให้กับตัวเองซื้อบ้านซื้อรถซื้อภรรยาซื้อสามี ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเองให้ตัวเองมีความสุขโลกนี้มันโหดร้ายไม่มีใครให้ท่านก็ให้ตัวเองครับยืนหยัดด้วยตัวท่านเองการจัดแจงการเปลี่ยนแปลงแปรผันการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเกิดขึ้นกับไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าหนึ่งดาบบ่งบอกได้เลยว่าอะไรน่ากลัวคิดมากตัดสินใจอย่างเด็ดขาดการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดบ่งบอกได้ว่าจะได้ตัดสินใจและจะได้มีโชคลาภเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาเพราะว่าคนอายุน้อยกว่าจะนำพาเหรียญมาเริ่มนับเจ็ดสิบสองล้าน นะผมรอคอยท่านอยู่แล้วนะผมงวดนี้แหละ งวดนี้แหละนะครับจะรวยรวยรวยนะผมเฮงเฮงเฮงปังปังปัง ปังไม่ได้อะมันมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ ปังไม่ได้ แต่ว่าต้องปราบมันออกไปอย่าไปกลัวอัศวินขี่ม้าขาวถือดาบปาดประหารเจ้ากรรมนายเวรออกไปหมดไปสิ้นนะครับผมแต่ว่าไม่แนะนำให้ปราบให้หลบเอา หลบเอาหลบแอบรวยไงครับแอบรวยเคยเห็นไหมแอบรวยอาเจ๊นะครับที่ครับแถวหมู่บ้านสังเกตดูดีๆคนนี้ถูกจังเลยรวยจังเลยเขาทำอะไรเขาแอบเงียบๆแอบเจ้ากรรมนายเวร ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งสองเหรียญครับสองเหรียญ สองเหรียญแปลว่าอะไรแปลว่าสับสนงงงวยครับผมสองเหรียญเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยววันนี้รวยเดี๋ยวพรุ่งนี้จนอะไรกันแน่วะ ครับผมอะไรกันแน่ครับผมแถมยังเจอคนอิจฉาอะไรโอ้โหนะครับถ้าท่านยอมแพ้กับชีวิตชีวิตท่านก็ชีช้ำกะหล่ำปีเพราะฉะนั้นท่านอย่ายอมแพ้กับชีวิตนะครับอะไรนิดหน่อยก็ยอมแพ้โดนคนอิจฉาใครใครใครก็เจอกันทั้งนั้นแหละครับอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาแล้วทำไมอ่ะกลัวปะล่ะ ครับผมก็เข้ามาสิครับอิจฉามาเราก็อิจฉากลับไม่ใช่หลบหนีออกไปครับถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดแปลว่าอะไรใจถึงครับหญิงสาวผู้ถือดาบตั้งขึ้นอย่างนี้แปลว่าอะไรใจถึงนะครับผมก็เข้ามาสิเออเราไปทำอะไรให้คุณหรือไงชาติที่แล้วไปทำอะไรให้ครับถึงมาเหยียบย่ำในโชคชะตาข้าพเจ้าไปทำอะไรให้เองหรือยังไงจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านอย่าคิดว่าท่านต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาตลอดไปเขาต้องโดนเขามาเหยียบย่ำเราเราไปทำเขาในชาติอดีตชาติเอาไว้ไม่ใช่นะครับผมสำหรับหมอดูแบบนั้นไม่ใช่นะครับแปลว่าอะไรชาติที่แล้วท่านอาจจะเป็นตำรวจครับไปจับผู้ร้ายผู้ร้ายก็ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะครับบางทีไปไปตักเตือนเขาก็ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วหมอดูยังไม่ชอบตักเตือนใครอย่าตักเตือนใครในตามตำราระบุเอาไว้เลยห้ามยุ่งเกี่ยวกับกรรมใครตักเตือนใครก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นชาติที่แล้วเพียงแค่ตักเตือนมันก็ตามล้างตามผลาญนั่นมาทุกภพทุกชาติแล้วเพราะฉะนั้นปิดวาจา อย่าพูดเยอะอย่าไปตักเตือนใครใครจะเป็นไงก็ช่างมันนะครับผมนะครับบอกบุญบอกธรรมไปเรียบร้อยแล้วธรรมทานนะครับผมแล้ว Temperance เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับอย่าลืมกดนะครับ Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ